สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับพบพอกันดีคือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับ นี่งานเพิ่นนั่นอยาก ใหญ่ออกมาแบบนี้ครับ นี่นายแบบครับ นี่พี่เส้นให้เพิ่นนี่ พี่เส้น
เอาขวดน้ำบ่ขวดน้ำบ่
เออ <laughs> นี่แหละครับ นี่เพิ่นให้เฮ็ดให้อันนี้คือแบบเพิ่นมักแบบนี้ครับบางทีแบบ อาจารย์เราว่า เรามักหลายจังสิ โอ้ของแท้ เอาจัดให้เล่าบัน เสียแต่บ่ได้ท่าสีเราเสียเอานั่นมาใส่เราติประดับ ใส่ป้ายใส่เปื่อยใส่ไฟป้ายไฟติดไฟหน้าบ้าน ให้มันเป็นอัน ลูกทุ่งลูกทุ่งธรรมชาติจังน้อยแล้ววะ
พอดีเปิดประตูกับดวงตะเวนขึ้นแดงพอดี
โอ้เราสิไทยอีกนะ โอ้ คักคักคัก สุดยอดสุดยอดนี่แล้วก็สิมาเฮ็ดแล้วก็สิมาเขียน หักแพงระบายหยังล่ะหักแพงหยังเนาะแล้วเว้าอยู่ ฝุ่นทางหนึงแล้วก็สิติดไฟติด อันโอ้ยบาดนี้
ตั้งกับประตูมาหาซะกันนะครับ
มองนี่ก็สินอน
พอดีกันคัก
โล่งกลางเต็นท์ซั่นแล้วบัดนี้โอ้ยสุดยอดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นแต่ของเรา
บ้านนั่นเสาชิงช้าบ้านพี่น้อง ด้านนั้นเสาชิงช้าสองหลักสองอันฝังไว้หั่นสิ ขึ้นคานแล้วก็สิ เฮ็ดชิงช้าสองสามอันว่าซั่นพอให้เด็กน้อยได้นั่งเล่นว่าซั่นว่า โครงการเรา
มันไม่ซัก
ถ้าสมัยใดประตูบ่ยังบ่พังเนาะปวกเลียจน บ่กินบ่ได้เลียเอา
บ้านไม่ซักนี่คัดออกดีๆนั่น
ติยางงามดิติ
ใส่ขาเข้าไปนั่น
เออครับผมนี่เหลี่ยมมง
เอาไม่อีก
งาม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 ครับผม นี่แหละของแท้
เดี๋ยวไปล้าง
เรามักแบบ
ดี
แบบนี้เรามักแบบนี้
เลยนี่
เรามักแบบอนุรักษ์ อนุรักษ์
เอาหมดแล้ว
ครับผม มาแล้วกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ผม ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับ ครับผมครับขอบคุณครับ แม่งเด้อนี่โอ้เสียงมาเสียงมา